นี่เจ้าค่ะ อืม นี่ข้าวเหนียวของม้วนเจ้าค่ะ มีหน้าต่างๆทำเป็นคำเล็กๆน่ารักเชียว
เจ้าคุณวิสารท่านมาคุยเรื่องงาน
มณีรู้แล้วเจ้าค่ะ คนในแต่ละยุคสมัย ทุกคนก็พยายามที่จะแก้ปัญหากันอย่างเต็มสติกำลังความสามารถ มณีไม่มีวันตำหนิ ไม่ถูกอกถูกใจในผลงานของใครอีก มณีต้องยอมรับในกฎเกณฑ์ และข้อจำกัดในแต่ละสังคมในแต่ละยุคสมัยว่าไม่เหมือนกัน เราจะเอากฎเกณฑ์ของสังคมหนึ่งมาตัดสินอีกสังคมหนึ่งไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ
ใช่ สิ่งที่เรากลัว คือถูกคนรุ่นหลังตำหนิ ที่ไม่สามารถรักษาดินแดนเอาไว้ได้
มณีภูมิใจในอดีตทั้งหมดของสยามประเทศ ไม่มีข้อตำหนิ ไม่มีข้อโต้แย้งเจ้าค่ะ
เจ้าคุณท่านเร่งให้เราจัดงานให้เรียบร้อยนะ เป็นทูตต้องมีครอบครัว งั้นดีล่ะ จะได้เรียนคุณแม่ท่านให้ทราบล่วงหน้า เพราะคงจะต้องหาฤกษ์หายามเตรียมข้าวของ
ก็แล้วแต่ มณีไม่ทราบด้วยหรอกเจ้าค่ะ ครอบครัวคุณหลวงก็คงต้องเตรียมกันเอาเอง แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ช่วยจีบหมากจีบพลูเนี่ย มณีก็จะแสดงสุดฝีมือเลยเจ้าค่ะ
ฮะ ว่าอะไรนะ
คุณหลวงหูตึงเหรอเจ้าคะ
เอา แล้วกัน แสนงอนอะไรขึ้นมาอีกนะมันนี